มันเสียงดังไม่ได้ เพราะว่าเราอยู่ในหอศิลป์
สวัสดีครับวันนี้พามาที่นิทรรศการหัวโขนชั้นครู ก็จริงๆเขาจัดตั้งนานแล้วแหละว่าจะมาถ่ายมาให้ดูแล้วก็เชิญชวนให้มาดูกันเยอะ
จะมาบิวให้ทุกคนแบบตามมาแต่ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันมีอะไรบ้างฮะที่นี่เอาเป็นว่าวันนี้มาถ่ายเก็บเป็นความทรงจำให้แล้วกันเผื่อใครไม่ได้มาก็จะได้มาดูคลิปนี้แล้วจะได้รู้ว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็จะไปสืบค้นต่อก็เป็น อีกหนทางหนึ่งนะฮะ โอเคไหมโอเคฮะ เวลาเข้าหอศิลป์อาจจะต้องเงียบๆนิดนึง
คลิปนี้อาจมีการอัปโหลดใน Channel ของ Bright ที วี อีกเวอร์ชันหนึ่งนะฮะ อย่างไรก็จะนำลิงก์มาแปะให้ใต้คลิปในคอมเมนต์ และก็รูปตัวไอด้านบนให้ตามไปชมกันนะครับ
ต้องเบาๆเพราะเขาใช้สมาธิกัน ก็เลยถือซะว่า มาแล้วก็ มาบันทึกวันสุดท้ายไว้เผื่อใครที่ไม่ได้มาชมละกัน ตรงนี้เป็นกลุ่มของเทวดาที่มีศีรษะเรียกว่าโล้นนะฮะไม่มียอดจะมีตัวพระวิษณุกรรมแล้วก็พระขันธกุมาร อันนี้หน้าพระฤาษีหน้าพ่อแก่ คืองานหัวโขนบางชิ้นนะครับก็คือเก่าจน ไม่ทราบผู้สร้างก็ได้รับตกทอดกันมาบางทีมี การมอบให้กันหรือว่าแลกเปลี่ยนกันบางทีไม่รู้ว่าเก่าถึงยุคไหนบางทีอาจจะรู้แค่ยุคว่าเก่าแค่ไหนแต่ไม่ทราบผู้สร้างก็มี แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของศีรษะเจ้าเงาะล้วนๆนะฮะอย่างเจ้าเงาะในเรื่องสังทองนะฮะก็ส่วนใหญ่เป็นฝีมือของครูชิดแก้วดวงใหญ่ครูชิดก็คือครูช่างทำหัวโขนที่มีฝีมือแล้วก็เป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงมากในยุคหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็น ส่วนหน้าพระก็จะมีเป็นเทพเทวดาแล้วก็พระรามพระพิฆเนศพระพรตพระศัตรูพระพรหม พระอินทร์ หน้าที่น่าสนใจก็คือ พระประคนทัพก็เป็นฝีมือครูชิดเหมือนเดิม ตรงนี้เป็นสีแบบสีโทนไทยที่แบบ เป็นสีไทยโบราณนะก็จะมีชื่อสีเรียกต่างๆเนี่ยมาดู บางทีบางสีแบบต่างกันนิดหน่อยอะไรเงี้ย สีชื่อไทยๆก็สีบัวโรยแดงชาติหงดินแก่ สำริดสีดินแดงสีม่วงแดงสีขาวเมา ตรงนี้ฝ่ายวานรหนุมาน หนุมานทรงเครื่องชมพูพาน ชมพูหมีหนุมานทรงเครื่อง ชมพูหมีก็คือตัวละครของรัชกาลที่หกท่านก็เอามาจากอินเดียที่จะมีตัวละครเป็นหมีฮะ ท่านก็เอามาใส่ว่าเป็นชมพูหมีเป็นหน้าหมีตลอดเวลาจะเดินก็เป็นท่าหมีเวลาในแสดงโขนก็จะใช้ท่าหมี ตลอดเวลาเวลายกทัพเนี่ยก็จะท่าหมี บทรัชกาลที่หก ตรงนี้ก็จะมีพาลีอสุรพักษ์หนุมานทรงเครื่อง ส่วนใหญ่หัวเก่าๆจะเป็นฝีมือครูชิดเกือบหมดเลย ตรงนี้ก็จะมีศีรษะมูลพลัมที่เป็นศีรษะย่าหมันนะก็จะมีรูปคุณครูมันลีคงประพัฒน์ตั้งอยู่ ในภาพก็คือ ย่าหมันนะย่าหมันคือคุณครูมาลีคงประภัสก็ ย่าหมันเดิมก็อยู่ละคร พระองค์เจ้าขาวพระองค์เจ้าวัชรีวงศ์ แล้วภายหลังก็ออกมาแล้วก็ สุดท้ายมาสอนที่โรงเรียนนาฏศิลป์ก่อนจะมาสอนโรงเรียนนาฏศิลป์คือครูหมันก็ ไปเล่นละครรับจ้างต่างๆนะครับเพื่อเป็นอาชีพ แล้วครูหมันก็มีความสามารถมากเป็นทั้ง ตัวละครเจ้าเงาะ ที่ท่านชื่อย่าหมันเนี่ยเพราะว่า ท่านเล่นเป็นตัวสมันน้อยในเรื่องดาหลังตอนที่ อยู่กับคณะละคร พระองค์เจ้าขาวตั้งแต่ท่านยังเด็กๆนะฮะ เจ้านายในวังก็เรียกท่านว่าไอ้หมันไอ้หมันตอนหลังท่านก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นคุณครูมันลีครูหมันเพราะว่าชื่อก็เป็นมงคลสมันเป็น สัตว์ที่สวยงาม เสนายักษ์แล้วก็ตัวนี้เป็นวิรุณยมุกจริงๆแล้วตัวยักษ์กุมารเนี่ยเขาก็ใช้ร่วมๆกันไม่ว่าจะเป็น วิรุณยมุกแล้วก็ยักษ์กุมารอื่นๆสินสมุทรเวลาเล่นพระอภัยมณีเนี่ยก็จะมีศีรษะสินสมุทรโดยปกติยักษ์กุมารเขาจะใช้ศีรษะร่วมกันจะเปลี่ยนแค่สีหรือว่าทรงก็จะคล้ายๆกันหูเหอส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้เว้นแต่บางทีจะทำเป็นแบบ ช้อนหูยักษ์ก็อีกแบบหนึ่งอรณภักษ์ก็คืออินทรชิตตอนเด็กก็จะใช้ศีรษะแบบนี้เป็นกุมารยักษ์กุมารเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะมีศีรษะที่หลายๆคนน่าจะไม่เคยเห็นก็จะมีศีรษะใหม่ด้วยเป็นอย่างเช่นพระอินทร์แปลงจำได้ไหมในเรื่องไพจิตราสูรก็จะเป็นศีรษะนี้ยักษ์แก่พระอินทร์แปลงเป็นยักษ์แก่ สังฆสูรก็คือเอ่อ เป็นยักษ์ที่เกี่ยวกับตำนานในเรื่องการเป่าสังของพราหมณ์ ว่าทำไมพราหมณ์ถึงเป่าสังเรื่องมาจากสังฆสูร พระนารายณ์ต้องอวตารไปฆ่าสังฆสูรนะแปลงเป็นปลาศีรษะนกสัมภาทีที่ใช้ในโขนพระราชทานเป็นพี่ของสดายุ ส่วนนี้เป็นพระพิราบล้วนๆอันนี้พระพิราบฝีมือครูชิตพระพิราบทรงเครื่อง ตรงนี้เป็นศีรษะยักษ์กุมารฮะในนี้เขาก็บอกว่า เป็นของคณะละครยายพินพินเม่นแสงจังหวัดอ่างทอง ใช้เล่นเรื่องพระอภัยมณีและ วงสวรรค์จันทวาส เป็นมรดกตกทอดมาถึงนายสมจิตเม่นแสงลูกชาย ผู้ก่อตั้งคณะละครเทพวิจิตรศิลป์ ทายาทของทวดพิน เรียกศีรษะยักษ์กุมารนี้ว่าพี่สินสมุทรอย่างที่บอกว่าเวลาเราเล่นละครเนี่ยเขาใช้ ศีรษะยักษ์กุมารหลายๆตัวในละครมีสินสมุทรยักษ์กุมารต่างๆในโขนมีวิรุณยมุกรณภักษ์มากมายฝั่งนี้ก็เป็น พ่อแก่ เป็นหน้าพ่อแก่หน้าพระฤาษีนะฮะ มาดูตรงนี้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 พระฤาษีกะไลโกศ ก็หน้าเป็นเนื้อ นี่เป็นพระฤาษีเป็นพ่อแก่ฝีมือครูชิด มาดูใกล้ๆได้เลย ก็มีอายุเก่าพอสมควรฮะ ตรงนี้พ่อแก่ก็อันนี้ฝีมือครูชิดอันนี้ขุนสกลบัณฑิต นี่ก็ศีรษะบรรดายักษ์ ตัวละครยักษ์ทั้งหลาย ชอบตรงนี้มาก เป็นศีรษะ อินทรชิตเขาบอกว่าสร้างราวรัชกาลที่สี่แล้วสวยมากมาดู อันนี้ทศกัณฐ์ล้วนๆนะฮะก็ มีทั้งหน้าทองแล้วก็หน้าสีเขียวอาจารย์ประเมศบอกไว้ว่า แต่เดิมเนี่ยเวลาเล่นลงสวนเขาก็ไม่ได้ใช้สีทองเขาก็ใช้ สีเขียวนั่นแหละอันนี้อาจารย์ประเมศกล่าวไว้แล้วก็ ที่น่าสนใจจะมีตัวละครที่อินทรชิตแปลงเป็นพระอินทร์นะในตอนพรหมาสเนี่ยแหละ แต่ปกติเวลาเล่นโขนแล้วก็ใส่ชฎาแต่งหน้าเป็นตัวพระนะไม่ได้สวมศีรษะปิดหน้าแต่อันนี้สวยดี ชอบเนี่ยอันนี้คืออินทรชิตตรงเนี้ย อินทรชิต มีความไม่ ไม่เป็นหน้าแบบตัวพระตัวอื่นๆแบบที่เราเคยเห็นที่จะเป็นหน้าเทวดาหน้าพระลักษมณ์พระรามอะไรเงี้ย แต่อันนี้มีความเป็นแบบ มีเขี้ยวเป็นยักษ์แต่ ตาก็ไม่ได้ดูดุดันแล้วก็ไม่ได้ดู ใจดีเหมือนพระปกติเอออันนี้อันนี้ชอบชอบมากนนทกหรือนนทุกนะก็ จะเห็นว่าหัวล้านแล้วก็เป็นของครูชิดก็จะมีใช้ผมไม่ใช่เป็นก้นหอยเป็นเหมือนเส้นผมไอเดียที่เคยเห็นก็ตรงที่นนทุกหัวล้านเนี่ยโดยมากก็จะเป็นตรงกลางเป็นสีเนื้อใช่ไหมบางทีเขาจะมีสีออกแดงๆแต่ศีรษะนี้ก็จะเป็นสีเขียวที่ เป็นเขียวสว่างกว่าสีเขียวหน้าน่าจะเขียวเข้มกว่าเพราะว่า เหมือนเวลาคนเราหน้าโดนแดดบ่อยหัวล้านอาจจะขาวกว่าในช่วงแรกๆนะ <laughs> นี่กระจกเกลียบกระจกอันนี้อันนี้กระจกเกลียบที่ เราจะเห็นติดตามศีรษะโขนเก่าๆที่มันจะไม่เป็นเพชรอ่ะมันจะเป็นกระจกเกลียบนี่นี่นี่ มีกระจกเกลียบ แล้วก็มีข้อมูลบอกอยู่อ่ะ กระจกเกลียบเป็นวัสดุที่ใช้ตั้งแต่โบราณผลิตขึ้นเอง โดยนักตกแต่งสถาปัตยกรรมประติมากรรม ประณีตต่างๆสร้าง กระจกเกลียบมีความบางเบาแต่เป็นรูปทรงต่างๆได้ตามความต้องการ เนี่ยเนี่ยมันจะบางๆสวยแบบพวกหัวโขนเก่าๆอ่ะ เป็นกระจกเกลียบแล้วก็แบบ ยุคหนึ่งก็หาไม่ได้อะบางยุคก็ใช้แบบกระจกหนาๆแล้วมันก็จะทึบๆไม่ไม่สวยเท่าแบบนี้ ตรงนี้เป็นศีรษะทศกัณฐ์ก็ ที่รุ้งนะครับอันนี้ที่ใส่หัวโขนเขาเรียกว่ารุ้ง ตรงนี้เขียนว่าโขนชักรอก ไม่แน่ใจว่าเป็นของ คณะหลวงราชพงศ์หรือเปล่าแต่ว่าเขียนไว้ว่าครูหยัดครูหยัดก็คือครูตัวยักษ์เป็นทศกัณฐ์ครูหยัดช้างทอง แล้วก็ตรงนี้เป็น บท พากย์หนังใหญ่ และโขน ตอนทศกัณฐ์ยกรบสั่งเมืองทศกัณฐ์ล้ม ไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างไรก็ไม่เคยอ่านตัวสำเนาว่าตัวบทพากย์ตอนทศกัณฐ์ล้มนี่เป็นยังไงนะไม่ไม่แน่ใจว่าสำนวนใครแต่งด้วยซึ่งก็เชื่อกันว่าตอน สั่งเมืองทศกัณฐ์ล้มเป็นตอนอาถรรพ์อะไรเงี้ยแบบยักษ์ใหญ่ จะเสียชีวิตก็ หลังๆก็ไม่นิยมเล่นกันอะไรอย่างนั้นนะฮะ อันนี้ศีรษะพระพิราพก็ ฝีมือครูชิดนั่นแหละ เป็นศีรษะเก่า ชอบ ตอนนี้ชอบศีรษะเงาะกับอินทรชิตที่เป็นศีรษะเก่าแต่ขอไปดูซ้ำอีกรอบหนึ่ง อันนี้อินทรชิตกับรามสูรหน้าทอง เดี๋ยว ตอนนี้ดูเสร็จแล้วเก็บความประทับใจได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปจากตรงนี้ไปหาที่นั่งคุยที่ ได้คุยกันเต็มที่ตรงนี้เกรงใจเขาเสียงดังไม่ได้ เดี๋ยวไปบรรยายให้ฟังว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในนี้ไป
สวัสดีครับมาแล้ว เราหาที่นั่งได้แล้วลง เอ็ม อาร์ ที มาเซ็นทรัลพระรามเก้ามาหาที่นั่งเพราะว่าข้างในเมื่อกี้สงบเงียบและ ทำให้ไม่กล้าพูดอะไรเลยไม่กล้าเสียงดังณบัดนี้มาหาที่นั่งคุยกันได้นิดหน่อยฮะก็
ใช่
สำหรับหัวโขนชั้นครู หนูว่าหนูชอบศีรษะไหน
ชอบอ่าที่เป็นหน้าพระพิราบอ่ะแต่เป็นสีออก
อ่า
ทองแดงทองแดงแล้วเป็นเหมือนสีไม้ไม้สีเงาเงา
อ่าอ่าอันไหนอีก
แล้วก็ ศีรษะที่ข้างหลังเขียนเป็นลายดอกไม้อ่ะ ที่เป็นตัวพระ
อ่ะ ตัวพระก็ก็คืออันนี้พระ อะไรพระวิษณุกรรมพระวิษณุกรรมก็หน้าสีเขียวแล้วก็ศีรษะโล้นเป็นเทวดาหัวโล้นพระวิษณุกรรมจำได้ไหมสีเขียวมีไหม
อ่า อืม ไม่มีแล้ว
อ่ะ ของพี่เป็นอันนี้เป็น อะไร อ๋ออันแรกอินทรชิตอินทรชิตที่สร้างประมาณรัชกาลที่สี่ อ่าอันอันนั้นคือสวยมากชอบมากเพราะว่าแบบหน้าโครงหน้าชฎาปุ๊บรับกันไม่รู้ช่างเขาดูกันยังไงแต่ว่าเออชอบพี่ชอบเพราะว่าดูแล้วมันแบบ มันพอดีอ่ะเออศีรษะอินทรชิตอันนั้นเป็นศีรษะที่ค่อนข้างจะเล็กสันนิษฐานว่าน่าจะใช้กับ ละครผู้หญิงเวลาเล่นเรื่องรามเกียรติ์ละครในเรื่องรามเกียรติ์ก็น่าจะใช้ศีรษะแบบนี้คือไม่ใช่ศีรษะโขนเด็กแต่เดิมเราเล่นละครในเรื่องรามเกียรติ์ก็ต้องมีพวกศีรษะยักษ์ลิงหรือว่าละครในเรื่องอื่นๆละครนอกเรื่องอื่นๆก็ต้องใส่ศีรษะในละครเหมือนกันคำว่าหัวโขนศีรษะโขนจริงๆก็รวมไปถึงพวกศีรษะเหล่านี้ด้วยเป็น ที่เล่นละครคุณครูละมุนยามคุปท่านก็ เป็นอินทรชิตในละครในเรื่องรามเกียรติ์ท่านก็ฝึกตัวยักษ์แล้วก็เป็นตัวพระด้วยเออคุณครูสมัยก่อนจะเล่นหลายๆบทบาทได้แล้วก็เป็นผู้หญิงที่สวมศีรษะเล่นได้เออศีรษะอีกศีรษะหนึ่งพี่ชอบอันนี้ชอบเจ้าเงาะฝีมือครูชิดแก้วดวงใหญ่ อันนั้นจะแบบเออจะหน้าโดดเด่นมากแบบว่าโครงหน้ากล้ามเนื้อต่างๆของหน้าจะแบบชัดเจนแล้วแบบเออสวยอะรู้สึกแบบว่าดูแล้วมันได้อารมณ์จริงๆแล้วตัวเงาะพี่เป็นเล่นพี่เล่นตัวเงาะใช่ไหมเวลาเล่นละครนอกเรื่องสังทองผมจะเป็นตัวเงาะจะต้องบอกว่าตัวเงาะเนี่ย หาศีรษะยากมากที่จะเข้ากับคนนักแสดงแต่ละคนเพราะว่าบางทีใส่แล้วเหมือนหัวโตใส่แล้วเหมือนคนกรามใหญ่บางทีใส่แล้วหน้ามากระจุกกันแล้วแบบเหมือนคนตัวอ้วนไหล่ใหญ่เพราะมีอินทนูอะไรเงี้ยเออหัวโขนเป็นอย่างนี้เยอะหัวโขนบางทีตั้งสวย แล้วไปใส่กับ คนบางคนไม่สวยไปใส่กับอีกคนนึงสวยบางทีลายสวยไปใส่แสดงมองไกลๆไม่เห็นอะไรอันนี้มีมีเหมือนกันขึ้นอยู่กับบุคคลและขึ้นอยู่กับการจัดไฟอะไรด้วยนะบางทีเออค่อนข้างมีผลมากก็แล้วแต่การเลือกที่จะเอาไปใช้ว่า จะใช้ยังไงใช้ตั้งใช้แสดงใช้กับคนตัวผอมตัวเล็กตัวเตี้ยตัวสูงอันนี้อันนี้ก็มีผลเหมือนกันนะฮะอีกอันนึงที่พี่ชอบคืออันนี้ อินทรชิตแปลงเป็นพระอินทร์ซึ่งอยู่ในตอนพรหมาสตร์คล้ายๆกับ ศีรษะทศกัณฐ์แปลงเป็นพระอินทร์ที่มีสิบ สิบหน้านึกออกไหมที่จะมีเขี้ยวอันนี้ก็มีเขี้ยวแต่ว่าตาก็จะแบบ เออสวยๆอ่ะอันนี้ก็ทรงหุ่นหน้าแบบเออดูหน้าหล่อดูมีความงามที่แบบแปลงเป็นพระอินทร์แล้วก็ดูมีความเป็นอินทรชิตที่เป็นยักษ์น่าสนใจที่น่าจะเอามาทำการแสดงละครหรือว่าโขนก็ได้เออใช้ศีรษะปิดหน้าแทนการเปิดหน้าที่เราเล่นกันปัจจุบันนะเนี่ยน่าสนใจแล้วก็แบบ เออใช้จริตท่าแบบ ยักษ์ปนพระให้มันเห็นความมีมิติ ในความที่แบบข้างในเป็นยักษ์แล้วแต่ว่าแปลงออกมาได้เหมือนพระอินทร์สวยงามมากเอออันเนี้ยอันนี้น่าสนใจน่าทำน่าทำนะฮะ ก็ โดยรวมในความคิดของผมเนี่ยอันนี้ก็คือผมพูดในมุมมองของผู้ชมผู้ไปเสพงานก็ไม่แน่ใจว่าเวลาช่างเขาดูงานกันเนี่ยเขา เออเขามองจากมุมไหนมองจุดไหนอะไรกันบ้างจากจากสายตาเราอ่ะเออซึ่งเป็นผู้ชมเป็นนักแสดงด้วย ก็จะ ให้ความเห็นมีความคิดต่องานแต่ละชิ้นต่างกันคลิปนี้ก็ทำเผื่อท่านที่ไม่ได้ชมงานนี้แล้วงานเขาจะหมดแล้วไงก็เลยมามาปิดเออเหมือนมาปิดแล้วก็มาบันทึกไว้ให้ว่า ครั้งหนึ่งเคยรวบรวมศีรษะโขนมาได้มากมายขนาดนี้แล้วก็มาจัดงานเป็นหัวโขนชั้นครูมีตั้งแต่รุ่นเก่าแล้วก็รุ่นกลางรุ่นใหม่ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์มาจัดแสดงไว้ก็สวยๆทั้งนั้นฮะใครที่ไม่ได้มาชมแบบอาจจะอยู่ต่างจังหวัดไม่ว่างอะไรก็ก็เข้ามาดูคลิปนี้จะได้เห็นบรรยากาศว่าเป็นยังไงแล้วก็ไปเปิดดูใน Google ได้แล้วก็ Facebook ก็พอมีช่างที่แบบถ่ายรูปสวยๆแล้วก็เอามาลงแล้วแบบเห็นหน้าตาคมชัดเห็นรายละเอียดเพราะว่างานเนี้ยเขาแบบเปิดให้ชมแล้วสามารถเดินวนรอบไปส่องไปอะไรแทบจะหยิบขึ้นมาดูได้เลยแทบจะหมุนแป้นหัวโขนได้เลยเขาให้ดูใกล้แล้วมัน เราได้เห็นอะไรบางอย่างเยอะมากฮะลองเปิดดูกันได้คลิปนี้ก็เท่านี้ฮะสวัสดีครับ